สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า สารจากใครบางคนส่งถึงคุณ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาหรือราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวม ราศีเมษ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรฉลู หล่นมาหนึ่งนะคะ ราศีกรกฎ นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะแม ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีพิจิก ค่ะมาดูพลังงานกันนะคะว่า สารจากใครบางคนส่งถึงคุณ อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่อยากส่งสารถึงใครนะคะ หรือความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะคะ เอามาดูกันนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ Two of Cups นะคะ ใบแรก The Fool The World แล้ววอน Six of Pentacles ขออนุญาต ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ สารจากใครบางคนนะคะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะ เขาอาจจะส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้นะคะ The World นะคะ ตามสื่อออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไอ จี นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ เขาคนนี้แอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สง่างามนะคะ บางท่านอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เป็นคนที่ใจดีชอบให้ชอบช่วยเหลือนะคะ ดูดีมีออร่านะคะ ดูมีรัศมีของความ ความเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Fool นะคะ คุณอาจจะมีความร่าเริงสดใสน่ารักนะคะ เป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น Two of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่ เขาตกหลุมรักนะคะ หรือว่ารู้สึกคล้ายคลึงกับเขาได้นะคะ ไพ่ใบนี้คือ ผู้หญิงสองคนนี้มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เหมือนเป็นแฝดกันนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนเป็น twin flame ก็ได้นะคะ twin flame คือ จิตวิญญาณดวงเดียวกันนะคะ ต้องศึกษานะคะ หากท่าน หากท่านอาจจะรู้เรื่อง twin flame มาบ้างแล้วนะคะ หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ ลองศึกษาดูนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเหมือน twin flame เขานะคะ twin flame คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ คุณมีความคล้ายคลึงกันเหมือนกันนะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ เจ็ดถ้วย The Hangman สามถ้วย สิบดาบ เก้าเหรียญ พลังงานนะคะ ค่อนข้างที่จะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ เจ็ดถ้วย แล้ว ในความสัมพันธ์หรือว่าในความรู้สึกเขาเนี่ย เขาอาจจะมีผู้คนมาให้ มาขายขนมจีบเขาเยอะก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นแล้วก็ได้นะคะ สามถ้วย ทำให้เขาได้แต่ หยุดนิ่งนะคะ กับความรู้สึกของเขานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บนะคะ เขารู้สึกเจ็บ เขารู้สึกเสียใจนะคะ กับการที่ เขาอาจจะไม่ได้โสดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเจ็บเสียใจ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเก้าเหรียญนะคะ เขาอาจจะเจอคุณในวันที่มัน มัน มันสายหรือว่าเจอในเวลาที่ไม่เหมาะสมนะคะ มันเจ็บปวดที่เขาไม่โสด เพราะว่าเขา มี คนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะ เจ็ดถ้วยกับสามถ้วย ทำให้เขาได้แต่ห้อยหัวลงมาแบบนี้ นี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ พามาดูความสุขเขาต่อนะคะ โอกาสที่เหมาะสม ผู้ชายใจดี พิเศษ ทางเลือกใหม่ ได้รับส่วนบุญ งานใหญ่ สร้างรายได้ ปกปักรักษา การเปลี่ยนแปลง ผู้นำ เขารู้สึกว่า คุณเป็น คนที่เขาอาจจะเพิ่งรู้จักหรือว่าเป็นสิ่งที่ เขาให้ความสนใจก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณพิเศษ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ เข้าทางศาสนาได้นะ ไหว้พระสวดมนต์ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่หารายได้เก่งนะคะ สร้างรายได้ เขาอยากจะ เป็นผู้ชายใจดีนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายอยากจะทำงานบ้านให้คุณก็ได้นะคะ เขาอยากจะดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลได้นะคะ กรวดน้ำนะคะ บางท่านอาจจะมีการก่อสร้างได้นะคะ งานก่อสร้างงานใหญ่ คุณอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นนักพูดได้ เป็นพิธีกรได้นะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของเขา เขาอยากจะให้มีโอกาสที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือช่วงเวลาที่ที่เขาโสดจริงๆก็ได้นะคะ ที่คุณและเขาได้ลงเอยกันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นการดูโดยรวมนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ค่ะหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ